ไอ้ wealth ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะเนาะเพราะว่าบางคนมันก็อยู่ที่อายุด้วยอยู่ที่อะไรประสบการณ์ที่เจอมาด้วย
ครับ
อย่างผมเนี่ยต้องต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้เอ่อ wealth ของผมก็คือหนึ่งก็คืออันดับแรกคือสุขภาพของเราก่อน
ครับ
ถ้าถ้าสุขภาพดีเนี่ย เดี๋ยวเงินมันหาไม่ได้ให้ไม่ยากละคือตอนนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ก็เงินก็ไม่ได้หาได้หาหายากขนาดนั้น
ครับ
ก็แต่สุขภาพจะให้ดีเนี่ยเริ่มยากละใช่ไหมครับเพราะอายุมันมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยสุขภาพสำหรับผมมาก่อน
<chuckles> อ่า ครับ
นะครับ อันดับสองก็คือผมว่าความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงความสัมพันธ์กับพนักงานพวกนี้ ผมให้อันดับสอง
ครับ
คืออยากมีความสัมพันธ์ที่ดี มีความกลมเกลียวมีความช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเราก็มีความสุขนะพอเรามีความสุขสุขภาพเราก็ดีนะ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ อันที่สามผมว่าก็คงเป็นเรื่องเงินเงินทองทองหรือผลงานที่อยากได้แหละแต่ก็
ครับ
ก็เป็นอันดับสามก็ยังอยากจะเอ่ออยากจะก็ต้องบอกว่าอยากจะให้บริษัทเนี่ยพัฒนาไปในสิ่งที่เป้าหมายที่วางไว้ในฝันที่ฝันไว้
อืม อืม
ก็ยังอยากอยู่ก็ยังต้องคงต้องได้อยู่นะครับความสำคัญสามอย่างประมาณนี้แต่ไม่เหมือนกับสมัยแบบ วัยรุ่นอะไรเงี้ยอันอันที่สามอาจจะมาอันแรกเลย
ครับ
ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
อันที่สามก็ต้องบอกตามตรงว่าสมัยแบบยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันไม่ได้สนใจสุขภาพอะวันวันตื่นมาก็คิดแต่เรื่องว่าจะทำแบบ
อืม เต็มที่
แบบ ซัดยังไงคือนอนที่ตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อย่างนั้นอะเพราะว่ามันยังวัยหนุ่มวัยหนุ่มอยู่
สุขภาพไว้ทีหลังเลย ฮะ ครับ
เอ่อเรื่องเงินก็มาไปตามมาอยู่ละใช่ไหมครับอืมธรรมดา
ครับ อืม
ความสัมพันธ์ก็น้อยสุดอะอืมใช่ไหม
ฮะอืม
มันกลับกันละ
อืม
ตอนนี้มันกลับตาลปัตร
ครับ
เออผมว่ามันอยู่ที่ช่วงอายุอะนะมันไม่มีมันบอกยากอะว่าเอ่อ go to wealth ของแต่ละคนคืออะไร
ครับ
สำคัญคือคุณต้อง คุณต้องไปจัดระดับความสำคัญให้เหมาะกับ เหมาะกับประสบการณ์ชีวิตและสภาพแวดล้อมของคุณ
ครับ
อันนี้สำคัญ
เวลาเราทำธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยครับคืออันเนี้ยนะฮะผมว่าค่อนข้างสำคัญคือต่อไปเนี่ยคือคุณควรจะอะไรครับนะคือคุณควรจะมี business model ตั้งแต่ต้นนะผมว่าเนี่ยคือสำคัญมาก
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยครับเราก็จะบอกว่าเฮ้ยคือคือคือทำนองเดียวกันกับเงินที่ไหลทะลักเข้ามาเนี่ยคือ venture capital ก็จะมีมาตรฐานที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับมันคือเขาจะเปรียบเทียบคุณระดับภูมิภาคและ
อืม ครับ
คุณคิดระดับประเทศไม่ได้แล้วนะครับเขาจะเทียบคุณกับทำไมถ้าฉันจะล่องลงทุนบริษัทนี้ มันจะมีบริษัทคล้ายๆคุณที่เวียดนามที่อินโดนีเซีย ดังนั้นเขาก็จะดูว่าเอ๊ะถ้าฉันลงทุนกับเธอฉันมันมีตัวคล้ายๆกันที่อินโดนีเซีย ฉันลงตัวนั้นดีกว่าไหม ดังนั้นการแข่งขันจะเป็นระดับภูมิภาคแล้วเช่นเดียวกัน
ครับ
คุณจะคิดแค่ในประเทศไม่ได้แล้วคุณต้อง
อืม
think regional เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยคือเรื่องที่ หนึ่ง คือเรื่อง business model นะครับผมนะแล้วก็คือ
ครับ
growth strategy การเติบโตแบบก้าวกระโดดของคุณ สาม ก็คือการเปรียบเทียบกับสตาร์ทอัพคล้ายๆกันในระดับภูมิภาค คุณทำไมคุณถึงจะมีความแข็งแกร่ง และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับเรื่องของสตาร์ทอัพเนี่ยคือคือนอกจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือสุดท้ายเนี่ยมัน drill down มาที่ทีม คือสตาร์ทอัพคุณจะไม่เชื่อเลย สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของสาเหตุที่สตาร์ทอัพเจ๊งมันคือผู้ก่อตั้งทะเลาะกัน
อ๋
นี่คือแบบสำคัญมากนะครับ คือคุณต้องสร้างทีมที่เก่งและแกร่งและเป็นทีมระดับภูมิภาคได้ขึ้นมานะครับ และก็ที่สำคัญอีกอันคือ timing คุณต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าทำไมคุณต้องทำธุรกิจตอนนี้ณเวลานี้ มันมี trigger มันมีอะไรครับ
ครับ
มันมี enabler อะไรที่จะทำให้ธุรกิจของคุณนะเติบโต คือการที่คุณไปผิด timing เนี่ยผมว่าลำบากมาก เพราะคุณต้องสร้างอะไรครับ
ครับ
คุณต้อง educate ตลาดต้องใช้เงินเยอะนะครับ ดังนั้นนะคุณต้องตอบเนี่ยครับทีม
อืม
เทคโนโลยี timing นะครับผมนะแล้วก็ business model since day one think regional since day one compare กับคนอื่นแบบ regional และการมองหาไม่ใช่แค่นักลงทุนแต่มองหาพันธมิตรที่สามารถตอบโจทย์ทางยุทธศาสตร์ทางธุรกิจของเขาก่อให้เกิด win-win ได้โดยเฉพาะอะไรครับพันธมิตรที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยครับนะเพราะตรงนี้มีทั้งมีทั้งเงินทุนและก็มีทั้งอะไรครับ
ครับ
synergy เพราะทุกคนรู้หมดแล้วบริษัทใหญ่ๆตอนนี้ฉันไปคนเดียวไม่ได้ง่ายกว่าที่ฉันลงทุนกับสตาร์ทอัพและ grow ให้เขาโตขึ้นมา
อืม
ครับผมนะและมี synergy กับฉันฉันสร้าง product ด้วยตัวเองไม่ได้ครับผมนะ
ครับ อืม
นี่คือสิ่งที่ผมก็อยากฝากคือคือทุกคนไว้แต่อยากบอกทุกคนนะครับผมนะยุคนี้เป็นยุคที่คุณสามารถสำเร็จและสร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็ว
อา
แต่ทำนองเดียวกันคุณก็สามารถล้มเหลวอย่างรวดเร็วได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต่อให้คุณล้มเหลวก็ไม่เป็นไรเหมือนที่ผมบอกเสมอนี่คือ สิบ ปีที่เป็นยุคทองของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณพลาดรถไฟขบวนหนึ่งคุณล้มอันหนึ่งรีบลุกขึ้นมาและรีบอะไรครับ และรีบวิ่งหาอะไรครับผมนะโอกาสใหม่ๆขึ้นมา
ครับ อืม
ใน สิบ ปีข้างหน้าคุณสามารถสร้างอันนี้ครับธุรกิจที่คือผมคิดว่ามันคือมันคือ once in a lifetime opportunity ได้ และผมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ในส่วนของการเติบโตเนาะทุกคนก็คงมองว่าการวางแผนอนาคตของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
ใน part ของประสบการณ์ตัวเองจากการทำงานของ Office Mate ต้องต้องบอกเลยว่าวิธีคิดจากการเรียนรู้จากการบริหารแบบที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพ
ครับ
นะคะทำให้เราจะต้องมีทีมที่เขาเรียกว่ามีความเข้าใจในในธุรกิจนะคะแต่ว่าการหาทีมที่ดี การหาทีมที่เขาเรียกว่าไปกับเราได้ มันก็คือเราจะจะต้องสอนเขาปั้นเขาขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่มุ่งหวังก็คืออยากอยากสร้างอยากสร้างคนรุ่นใหม่นะคะซึ่งสามารถที่จะมารันธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในองค์กรเราเองนะคะหรือว่าจะออกไปเป็นเถ้าแก่นะคะไปเปิดแฟรนไชส์นะให้ให้เติบโตอันนี้คือความสิ่งที่มองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะในระดับของผู้บริหารระดับสูงเนี่ยสิ่งที่เราคงจะต้องให้ความสำคัญมากๆคือการสร้างคนให้กับให้กับประเทศให้กับองค์กรนะคะเพราะว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปได้รวดเร็วมากๆนะคะพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปเร็วคนที่จะเข้าใจความต้องการของคนในรุ่นใหม่ก็คือคนในรุ่นใหม่ด้วยกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงสำหรับพี่เองก็คงเรื่องของการพยายามสร้างบุคลากรให้กับองค์กรนะคะให้มันให้มันให้เขาสามารถเติบโตได้แล้วก็สามารถไปสร้างธุรกิจใหม่ๆให้กับกรุ๊ปได้หรือสามารถไปสร้างธุรกิจให้กับตัวเองได้
อืม ครับ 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 อืม ครับ อืม ในเชิงขององค์กรเนี่ยเรา เราฝังสิ่งนี้การ go to wealth เนี่ย เข้าไปอยู่ในจริงๆต้องเรียกว่าปณิธานของบริษัทเราเลยก็คือ purpose ของบริษัทเรา
ครับ
นะคะเรามีความเชื่อว่าการที่เราจะอยู่รอดวันนี้หรือเราจะกำไรวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะเราทำได้แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะอยู่รอดตลอดไปหรือเราจะนำพาเราจะอยู่กับเขาอะพนักงานที่อยู่กับเราอะเขาจะมีชีวิตที่อยู่กับเราอะไปจนอายุบั้นปลายของเขาอะ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ยากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราใช้วิธีการ blend ตัวคำว่า sustainability เนี่ยเข้าไปอยู่ใน purpose ของบริษัทเลยว่าเราจะบริหารงานด้วยความยั่งยืนนะคะคราวนี้เนี่ยเป้าหมายของเราคือเรามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกวันนะคะแล้วก็มุ่งเน้นในการดำเนินธุรกิจให้มีกำไรอย่างยั่งยืนอันนี้คือปณิธานของบริษัทนะซึ่งเรามองว่าด้วยสิ่งนี้ถ้าทุกๆคนสามารถทำกิจกรรมของตัวเองล้อไปกับสิ่งที่บริษัทตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะอย่างที่ทุกคนจะพูดว่า
ครับ
why
ครับ
บริษัทอยู่เพื่ออะไรอ่ะคือเราอยู่เพื่อสิ่งนี้แหละสุดท้ายทุกคนที่อยู่เนี่ยเรากำลังทำเพื่อตัวเรานะคะเพื่อ stakeholder ทุกคนแต่คนที่เราสนใจคนแรกเลยก็คือกลุ่มที่เป็นตัวเราเองพนักงานเราเองถูกไหมคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดทำงานในปัจจุบันแล้วเขาทำงานด้วยความสุขและเขารู้สึกปลอดภัยอ่ะ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างจะดีหมด นะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดตั้งต้นซึ่งถ้าเป็นส่วนตัวจริงๆแล้วมีความรู้สึกว่า
อืม
เป้าหมายหรือสิ่งที่ที่รู้สึกแล้วก็นำมาปฏิบัติเสมอนะคะก็คือ เราเลือกที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
นะคะแล้วการทำในทุกๆกิจกรรมเรามีความเชื่อในเรื่องความสุข
อืม
นะคะคือถ้าเรามีความสุขเนี่ยทำอะไรก็ไม่เหนื่อยนะเราก็เลยพยายามสร้างสิ่งนี้ให้พนักงานเนี่ยรู้สึกแล้วก็เอามาใช้ในการดำเนินชีวิตนะเพราะเรามองว่างานเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตแต่ถ้าพนักงานอ่ะสามารถเอาสิ่งนี้ไปปรับใช้กับชีวิตความเป็นอยู่ของเขาให้ทุกๆวันของเขามีความสุขเนี่ยมันจะ
ครับ
last long ละ
อื
นะคะเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเขาเขาเครียดหรือเขาทำงานแล้วไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นน่ะความคิดในการพัฒนาความคิดในการปรับปรุงเกิดขึ้นตลอดเวลา
ม ๆ ๆ ครับ
ปัจจุบันน่ะพนักงานไม่ได้รอเราไปถามนะคะเขาจะมา present ให้เราฟังว่าเดือนเดือนนึงเนี่ยวันเนี้ยเขาคิดอะไรวันเนี้ยตัวเนี้ยจากสินค้าตัวเนี้ยปกติเขาใช้สิบนาทีเย็บตอนเนี้ยเขาคิดเหลือแปดนาทีแล้วนะ
ครับ โอ้
ซึ่งสิบนาทีแปดนาทีคือสองนาทีแต่มันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม ๆ
คือสิ่งเหล่านี้มัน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  blend เข้าไปอยู่ในชีวิตของพวกเขาอะซึ่งถ้าเราทำให้เขาเข้าใจได้ทุกคน นะคะแล้วทุกคนทำไปพร้อมๆกันอะ คือภาพของการขับเคลื่อนอะมันจะเร็วกว่าเราคนเดียวที่เป็นคนลากเขาอะ
ครับ
แต่ปัจจุบันเราไม่ต้องลากเขานะคือทุกคนอะรู้ว่าปลายทางของเราคืออะไรนะแล้วทุกคนมุ่งไปในทิศทางเดียวกันอาจจะไม่ต้องไปทางเดียวถนนเดียวกันก็ได้แต่เรารู้ว่าเราจะเจอกันที่ปลายทาง
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ Meet the Top นะครับ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก ครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ